ครับสาธิตวิธีย้ายคลื่นนะครับของ MICROTECH MT ห้าห้าห้า S นะครับ ตอนแรกก็เปิดเครื่องใช้งานก่อนนะครับ แล้วก็เปิดไมค์ เปิดไมค์ใช้งานนะครับ ตัวนี้ตัวไมค์อยู่ที่ แปดร้อยสามจุดหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ถ้าเราต้องการจะย้ายคลื่นนะครับ กดไปตรงที่เมนูนะครับ เมนูตัวนี้จะมีคำว่าเซตนะครับ กดไปครั้งหนึ่งจะมีตัวเลขกระพริบนะครับ แล้วก็ขึ้นลงนะครับ เลือกคลื่นความถี่ นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ อ่า ตอนนี้ ตัวไมค์อยู่ที่ แปดร้อยสามจุดหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวเครื่องอยู่ที่ แปดร้อยสามจุดสี่ร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ตัวนี้ไม่เข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมีวิธีจูนให้ตัวไมค์กับตัวเครื่อง ใช้งานร่วมกันได้นะครับ กดไปที่ A ทับ เอ ซี ที ตรงนี้นะครับ ตัวลูกศรข้างบนสุดนะครับ ให้มันกระพริบจะมี ตัว S นำหน้าแล้วก็ขีดขีดขีดไล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา ตรงตัวไมค์นะครับ จะมีตัวรับอินฟราเรดอยู่ในรูข้างล่างนี้นะครับ จ่อเข้าไปตรง รูป ไอ อาร์ สีแดงๆนี้นะครับ จะมีไฟอินฟราเรดรออยู่นะครับ เรามาดูวิธีเซตกันนะครับ กดไปหนึ่งทีจะมีตัว F แล้วก็วิ่งนะครับ เอาตัวไมค์จ่อชิดกับตัวอินฟราเรดไปเลยนะครับ หลังจากจ่อเสร็จ เมื่อใช้งานได้ก็